สวัสดีครับเด็กๆเรามาเจอกันนะครับวันนี้ มีโอกาสแวะไปเดอะมอลล์มาแล้วก็เจอของชิ้นนี้ลดราคานะครับ ที่เด็กๆชอบดูกันนั่นแหละเรียกว่า Surprise Egg ใช่ไหมหรือไข่ อะไรดี ไข่เซอร์ไพรส์อะที่เราไม่รู้ว่าข้างในคืออะไร และแม้กระทั่งตอนที่ซื้อมาก็ยังไม่รู้ว่าข้างในคืออะไรนะครับ แต่อยากจะบอกว่ารู้แล้วนะฮะ <laughs> แอบดูเลยนะฮะโอเคไข่ชิ้นนี้ปกติมันจะจำหน่ายในตู้หยอดเหรียญนะครับ ซึ่งเราต้องจ่ายเงินถึง100 บาท 100 บาทเพื่อจะ ซื้อออกมา แต่ว่า ทางเดอะมอลล์เขาเอามาลดวันเสาร์อาทิตย์นะครับเหลือ59 บาทเท่านั้น และชิ้นแรกที่ซื้อไปนะครับก็พบว่ามันมีตำหนิ และถ่านก็หมดอ้าวเริ่มรู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นอะไรใบมาแล้ว หรือยังนึกไม่ออกเรามาแกะกันเลยแล้วกันนะครับ ชิ้นนี้ เซอร์ไพรส์เรื่องราคามากกว่านะครับ100 บาทแพงเหมือนกันนะแต่ก็ยังดีที่ได้59 บาทนะโอเคมาแกะเลย โอ้โห มีอะไรติดอีกไหม อ๋อข้างๆหรือ ข้างๆ มันจะเซอร์ไพรส์หรือเปล่าอึ๊บ นี่นะครับ ข้างใน ให้เห็นแวบๆแค่นี้เรามาดูกันว่ามันคืออะไร จากคู่มือนะครับ เห็นแล้วรู้ใช่ไหมครับเป็นนาฬิกาจากไลน์นะครับ ของชิ้นนี้เป็นของจากญี่ปุ่นนะครับนำเข้ามาเป็นตู้ ที่จำหน่ายเหมือนญี่ปุ่นทุกอย่างเลย ทาการะทอมมี่ โอเคเป็นนาฬิกานะครับของเราที่มีก็คือ สีส้มนะครับ สีส้มก็สวยดีนะ สีเขียวก็มี4แบบสีส้ม1แบบนะครับทั้งหมดเป็น5แบบ5ลาย เรามาแกะดูข้างในในความสวยงามของเขาดีกว่า อยากรู้ว่าเป็นอย่างไรนะครับตัดเลย เด็กๆใช้กรรไกรระมัดระวังด้วยนะครับอาจจะตัดมือหรือจิ้มมือได้นะครับ นี่คือหน้าตานะครับเป็น หมีใส่แว่นตาดำ แว่นดำนะครับ แต่ว่า นาฬิกา ไม่มีตัวเลข เดาว่าฐานน่าจะหมดนะครับ อ๋อหรือเราต้องแกะสลักให้ทำงานตรงนี้1 2ดึง ดูซิมีเลขยัง มีแล้วครับนี่คือตัวเลขนะครับ ส่วนการตั้งเวลานี่จะต้องตั้งเป็นภาษาญี่ปุ่นเลย ใครอ่านได้บ้างนะลุงก็อ่านไม่เป็นเหมือนกันนะครับ แต่ก็พอจะเดาได้จากรูปลองดู โอเคนี่นะฮะให้ดูกัน หวังว่าเด็กๆคงจะชอบนะครับว่านาฬิกาลายมันเป็นยังไงนะครับ ใส่แกะออกมาดูปิ้ง โอเคนะครับนี่คือสายของเขา สวยใช้ได้เลยนะครับเซอร์ไพรส์ไหมครับกับไข่เซอร์ไพรส์ หวังว่าเด็กๆจะชอบกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ